5คำถามใช่ไหมคำถามแรกมีใครอยากจะถามอะไรผมไหมครับผม
อ่ะคนแรกครับ
ว่าไง
เพลงคำถามแรกมาก็ดราม่าเลย
อยากร้องเพลงอะไรให้แฟนคลับแทนความรู้สึกในใจตอนนี้ใช่ไหมครับผม เอาเป็นเพลง คนไม่เอาถ่านแล้วกัน
เพราะว่ามีแบตเตอรี่แล้ว โอ้โห
มาเวรอย่างนี้ก็สายฮาเหมือนกัน นะครับผม
เอาทำไมครับทำไมถามเหตุผลแล้วกัน
เพราะว่าอาจจะเป็นผมก็อาจจะเป็นเด็กที่แบบก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่อาจจะเป็นแบบ ยังรู้เท่าไม่ถึงการบางครั้งก็แบบ
ครับ
ยังไม่รู้ผิดยังไม่รู้ถูกบ้างแล้วก็บางทีอาจจะทำอะไรให้เขาแบบไม่พอใจหรือเสียใจอะไรอย่างนี้ก็อยากจะขอโทษด้วยแล้วก็
บอกแฟนคลับครับ
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะขอ สูงเกินไป คุ้มที่เธอไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ ขอบคุณครับ
อ่า
ขอเลยคนละเพลงเอาคน
ไปเอาไปทีละคนไปเรื่อยๆหรือว่า
ทีละคนไปเรื่อย
ทีละคน CD ต่อ
คำถามที่สองครับผม
ครับ เปรียบเป็นคนในครอบครัว
ถ้าเปรียบแฟนคลับเป็นคนในครอบครัวฮะ
ครับ
ถ้าเปรียบ โอ้ยากเลยตอบไม่ดีเดี๋ยวป้ายไฟลอย
ใหญ่ด้วยนะ
ถ้าเปรียบเป็นคนในครอบครัวขอเป็นเปรียบเป็น
เปรียบเป็น
คุณป้าผมแล้วกัน
อ๋อ ทำไมครับเหตุผล
เพราะว่า ป้าเป็นคนที่ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ไม่ผมไม่ได้อยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็กแต่ว่าบางทีแบบมาอย่างเงี้ยผมก็เหมือนได้เจอคนที่เขารักเราแบบบางทีเขาแบบไม่เคยเจอหน้าเจอตาเราเลยแต่เขาก็แบบอยู่ดีมาให้ความรักเรามาแบบใส่ใจกับเราทุกรายละเอียดแล้วก็แบบ ซื้อของนู่นซื้อของนี่มาให้เราแล้วก็ไปตามเราทุกที่เลยใส่ใจเราช่วยกันร้องเพลงแล้วก็ให้กำลังใจผมอยู่ตลอดก็เหมือนเป็นป้าผมอีกคนหนึ่งที่แบบรู้สึกว่า
คอยดูแลเรา
คอยดูแลแล้วก็อยู่เคียงข้างตลอดเวลาครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
อะไรนะ ไม่ใช่อายุไม่ใช่อายุ ไม่ใช่อายุไม่ใช่อายุ
นับ จังหวะดีมากครับ
คำถามที่สามคำถามที่สาม
โอ้โห3 4 5
มา
สองคนก่อน
คนนี้ก่อน
ครับ
เวลาCDมีงานแล้วใช่ไหมคะCDก็จะมีป้ายไฟเยอะแยะมากมายเลย แล้วถ้าวันหนึ่งไม่มีป้ายไฟไม่มีใครไปตามCDเลย CDต้องไปร้องเพลงคนเดียว
อันนี้รายการเจาะใจหรืออะไรครับ
ทำไมคำถามของผมมันซีเรียสขนาดนี้
ผมรู้สึกว่า
นั่งอยู่นี่เหมือนกดดันน้ำตาจะไหลแล้วนะ ถ้า
วันหนึ่งไม่มีป้ายไฟไม่มีคนไปดู CD CD จะรู้สึกยังไง
วันหนึ่งไม่มีป้ายไฟใช่ไหมครับ
และCDจะทำยังไง
ก็คงจะรู้สึกเหงา แล้วก็คงจะรู้สึกใจหายบ้าง เพราะว่า มันเป็นความเคยชินไปแล้วเนอะเหมือนกับทุกครั้งที่ไปไหนหรือว่าทุกครั้งที่ทำอะไรก็จะแบบ เราจะเห็นอยู่ตลอดเวลาไง แต่ถ้าวันหนึ่งมันขาดไปเราก็คงจะรู้สึกว่ามันขาดอะไรไป สักอย่างหนึ่งในชีวิตแน่ๆไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง
Yeah.
ผมเนี่ยไม่ต้องร้อง ผมฟังก็ได้ คำถามที่สี่
ครับคำถามที่สี่ครับผม
ว่ามา อันนี้ถามจริงๆใช่ไหม ถ้าวันหนึ่งพี่กั้งงอนผมมากๆงอนเลยอ่ะ
ครับ ถามว่ากั้งจะงอนเรื่องอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ไม่
เออ
ถ้าวันหนึ่งที่พี่กั้งงอนมากๆครับ มี ผมคงจะถ้าวิธีการง้อพี่กั้งที่ดีที่สุดผมจะยอมลงไปตัดเล็บขบให้พี่กั้งครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมเพราะว่าตอนอยู่ในบ้านเนี่ยทุกคนอาจจะยังไม่รู้ที่รู้ใช่ไหม
เออ
คือทุกอาทิตย์นี่จะเป็นกิจวัตรประจำอาทิตย์ไปเลยนะ
ถูกต้อง
ไม่มีอาทิตย์ไหนที่พี่กั้งไม่ตัดเล็บขบเลยบอกตรงนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้เขาสะอาดแล้ว
ถูก อ๋อแสดงว่าก่อนสกปรกใช่ไหมไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยวคือเขาเตะบอลบ่อยเป็นแบบหนุ่มแบบออกกำลังกายนะเตะบอลบ่อยผมก็คือจริงๆถ้าสมมติว่าพี่ชายผมโกรธหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็จะขอโทษก่อนถ้าสมมติว่าผมผิดแน่นอนแล้วก็ จะง้อทุกอย่างอาจจะยอมทุกอย่างให้เขาหายโกรธครับผม
ครับผมสุดยอด
คำถามสุดท้าย
ตัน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 เชิญครับ
ตัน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 ว่าไงครับยาย่า ขออีกทีอะไรนะ ดีใจไหมที่
รู้สึกยังไง
อ๋อรู้สึกยังไงเหรอครับ
รู้สึกอย่างไรสวมาย่อมาจาก
สวคือ
โอ้ อ่ะ
นึกว่าย่อมาจากสวยเวอร์
อ่ะว่าไงครับ
ดีใจไหมเหรอครับ จริง ๆ ก็ดีใจอยู่แล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับเพศไหนวัยไหน หรือว่าเป็นคนยังไงหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่าเขามาให้กำลังใจผมแล้วเขาก็รักผมโดยที่แบบเราชอบทำในสิ่งที่เรารัก แล้วก็มีคนเห็นเราก็รู้สึกดีใจมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนยังไงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าก็ดีใจครับผมดีใจที่เห็นทุกฮะ
บอกคนยังไงก็แล้วแต่คือยังไง
คนยังไงก็แล้วแต่ไง
จะเป็นใครก็ตาม
จะเป็นใครก็ตาม ใช่ ถ้าให้ความรักผมผมก็ให้ความรักกลับแน่นอน I love you ขอบคุณครับ
ตั้งCD อ่ะรักCD ไม่ตกใจพี่อยู่ไหนดูดิพี่อยู่ไหน